เปลี่ยนแว่นใหม่ทุกปีไหมจำเป็นไหม
ใช่ครับ
สมาร์ทแว่นตัวนี้ใส่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ใส่มาห้าปีละ
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนก็เห็นตาลีแกก็ใส่มาอย่างเงี้ยก็สิบปีแล้วก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย
เอาแต่ลุงเรืองพี่เห็นแกใส่มาแบบเปลี่ยนทุกปีเลย
ถ้าการตลาดไงเขาให้เปลี่ยนทุกปีก็เปลี่ยนไปเลย
อ้าว บางทีตาลีแกอาจจะไม่มีตังค์เปลี่ยนหรือเปล่าแกเลยทนใส่มาสิบปี
เชื่อตาลีสักครั้ง
โอ้ยอย่าไปเชื่อเลยตาลีแกมั่วตั้งแต่แกมาหลอกขายครีมตอนนั้นละ
ไม่รู้แต่ถ้า
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้หมอช่วยไหมคะ
ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมอ ครับคือตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนแว่นใหม่ดีไหมครับ
อืม ต้องเปลี่ยนแว่นใหม่ทุกปีไหมใช่ไหมคะจำเป็นไหม
ใช่ครับ
ก็คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนแว่นใหม่ เราก็จะต้องมีเหตุผลในการเปลี่ยนใช่ไหม
อืมครับ
อ่า เหตุผลนั้นคืออะไรบ้าง ก็คือแบ่งก่อน แบ่งเป็นช่วงอายุ ถ้าสมมติว่าช่วงอายุเนี่ย ต้องถามว่าเราอายุเท่าไหร่แหละ
อายุอ่ะยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ ค่ะ ช่วงอายุเนี่ยก็สำคัญในการเปลี่ยนแว่นเหมือนกัน เพราะว่าณช่วงอายุหนึ่งเนี่ย บางทีค่าสายตาเรานิ่งแล้ว อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเด็กๆ อายุสามขวบ เริ่มใส่แว่น แล้วก็จนถึงอายุสักประมาณ ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ ค่าสายตาเขาก็จะยังมีความแบบขึ้นลงขึ้นลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสายตาในเด็กเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้ค่าสายตาที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าค่าสายตาเราใส่ไม่ถูกต้องแล้วเราใส่ยาวไปห้าปีอย่างเงี้ย ค่าสายตาไม่ถูกต้องปุ๊บมันเปลี่ยน พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะมีผลเสียกับเราก็คือเพ่งเยอะปวดตาใช้แล้วไม่สบายตาคุณภาพชีวิตไม่ดี มองกระดานไม่เห็นมองไกลยากขับรถยากเนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงอายุน้อยๆกระบอกตาเราลูกตาเรายังเจริญไม่เต็มที่พอลูกตาเราเจริญไม่เต็มที่ค่าสายตาก็เลยขึ้นได้ หลังอายุ ยี่สิบ ปีไปแล้ว จนถึงอายุประมาณ สี่สิบ ปี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างสบายๆ ค่าสายตาจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ค่อนข้างขึ้นลงน้อย แว่นเดิมที่ใส่ถ้าค่าสายตาถูกต้องมักจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนในช่วงปี สอง ปีนะคะ แล้วก็หลัง สี่สิบ ปีเป็นต้นไป เพราะ สี่สิบ ปีเกิดความเสื่อมของร่างกาย ทำให้อะไรคะเราไม่สามารถเพ่งได้อ่านหนังสือใกล้ๆยาก
อืม
ก็มีค่าสายตาที่เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแล้ว พอค่าสายตาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแล้ว อันนี้จะเป็นช่วงสักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปีก่อนที่จะมีต้อกระจก เพราะฉะนั้น สี่สิบถึงหกสิบ ปีเนี่ยค่าสายตาก็จะเปลี่ยนได้ในทุกปี เพราะฉะนั้นแว่นที่ใส่เนี่ยอาจจะใส่ได้สักประมาณ สอง ปี สาม ปี แล้วก็ต้องเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือปัจจัยของอายุ ปัจจัยที่สอง เรื่องของเลนส์เลนส์ที่เรานำมาใช้ในการแก้ไขสายตาเราเนี่ยเป็นเลนส์ชนิดไหน เป็นเลนส์เคลือบแข็ง coating ดีไหม ถ้าหากใส่ไปนานๆแบบสมบุกสมบันหนึ่งปีแล้วมีรอยขีดข่วนที่ข้างหน้าเลนส์แล้วเนี่ย เราก็จะทำให้มองไม่ชัดเหมือนเดิม มีรอยข่วนแมว รักษาไม่ดี ความสะอาดความสกปรก มีรอยที่หน้าแว่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้การมองเห็นแย่ลง เลนส์ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเร็วขึ้น แต่ถ้าเราเลือก coating ที่แข็งแรง ทนุถนอม ทำความสะอาดบ่อยๆ แล้วก็ถูกวิธีแบบนี้ค่ะ บางทีเนี่ย สองปี สามปี เป็นต้นไปในช่วงอายุที่ค่าสายตาไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเนี่ย ก็จะใช้ได้ยาวเลย เพราะฉะนั้นเวลาเลือกแว่นเลือกเลนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกที่มีคุณภาพ แล้วก็เหมาะกับค่าสายตาของเราค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไม่น่าล่ะวันก่อนขับรถไปชนหมานึกว่าฟาดเคราะห์
อืมมัน
อืมที่แท้มันเบลอร์นี่เองใช่มันเบลอ
มันเบลอร์โอ้ย ก็คือตอนนี้ต้องรีบไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นรอยเต็มเลย
โอเค โอเคต้องไปเปลี่ยนละ
โอเคงั้นไปเลยไหมล่ะเราไปปะ
ไป